第三课บทที่สามทุกคนอ่านตามนะ你好你吃饭了吗还没你呢我吃了谢谢你吃什么我吃炒饭โอเคมาดูความหมายนะครับ你好เรียนไปแล้ว你吃饭了吗นะ吃饭นะครับหมายถึงกินข้าว吃หมายถึงกิน饭หมายถึงข้าวเลอะแปลว่าแล้วนะ吃了แปลว่ากินแล้วมาแปลว่าไหมแต่เลมาตัวเนี้ยแปลว่าหรือยังเพราะฉะนั้น你吃饭了吗เธอกินข้าวหรือยังนะครับหายเหมยแปลว่ายังนะครับยังนี่แปลว่ายังนะหายเหมย你呢อ่าสอนไปแล้วนะบทที่สองแปลว่าเธอล่ะ我吃了我แปลว่าฉัน了แปลว่าแล้ว吃แปลว่ากิน我吃了แปลว่าฉันกินแล้ว谢谢เรียนไปแล้วเนาะ B 你吃什么นะ你แปลว่าเธอ吃แปลว่ากิน什么แปลว่าอะไรนะครับอันนี้จำให้ดีนะอะไร我吃炒饭นะฉันกินใช่ไหม我ฉัน吃กินนะ炒饭炒แปลว่าผัดฟันแปลว่าอะไรดีไปแล้วฟันแปลว่าข้าว炒饭หมายถึงข้าวผัดเดี๋ยวคลิปท้ายๆจะมีคำศัพท์รวมให้เราเนาะเราสามารถมาเปลี่ยนได้นะฉันจะกินขนมปังก็我要吃อะไรขนมปังเมี่ยนเปานะโอเคไหมมีคำศัพท์ช่วงท้ายนะขอบคุณครับอืมเขียนให้เลยดีกว่านะครับอ่าเมี่ยนเปาอ่าขนมปังอ่า我要吃面包นะครับ我要吃อะไรอีก烤肉ได้ไหมหมูปิ้งอ่า烤肉นะ沙拉สลัดนะ我要吃沙拉นะ我要吃稀饭稀饭หมายถึงข้าวต้มนะอย่างเช่น荷包蛋นะครับหมายถึงนะครับไข่ดาวนะครับอันนี้คำศัพท์ตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ我要吃อะไรนะ ตัวนี้เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ โอเค